สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูแลพี่สมชายป่วย นอนโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลค่ะ มาดูว่าวันนี้ คุณหมอเอาอะไรมาให้กิน คนป่วย นี่น่ากินจักบาย นี่มาใกล้ๆ ไข่ต้มให้กินแต่ไข่ขาว เอาไข่แดงออก เดี๋ยวแก้ให้เลย เตรียมให้คนป่วยก่อน อาหารเช้า อันนี้นอนคืนนึงแล้วจ้ะเนี่ย ห่อมาอย่างดีเนาะ ไข่ต้มเนี่ย สองฟองแต่ว่าเอาไข่แดงออกเออเองต้องเอาอย่างหมู กินแต่ไข่ขาวใช่ไหม เขาเป็นข้าวอะไร อ๋อ ข้าวสวย ข้าวสวย มีเนื้อปลา มีแครอท มีเห็ด เห็ดเข็ม อาจจะเป็นเห็ดเข็ม โอ้โห ให้กินแบบจืดๆเนาะ ใส่ให้ลดน้ำหนัก พี่สมชายแกป่วยไม่สบายจ้ะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทลงเล่าลงขา เมื่อวานเลยหมอเลยให้นอนโรงพยาบาลฉีดยาแก้ปวด
น้ำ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 เป็นน้ำน้ำซุป
หืม อ๋อ โอ้ย เป็นกระปุก อ๋อ น้ำซุป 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 ใกล้ๆ ซุปใกล้ๆ น้ำซุป ให้สดลองคอ แล้วก็มีนมหนึ่งกล่อง อันนี้ครับ ขิง ต้องแกะให้ก่อนนะ ห่อมาอย่างดีทุกอย่างเลย อืม อ่ะ เตรียมอาหารให้คนป่วยกันเจ้าวันนี้ ให้กินแค่เนี้ยนะ ลดได้นะ ถ้าอยู่บ้านกินแบบนี้ลดน้ำหนักได้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟ คนป่วยกันเลยจ้า เออ แม่อยู่บ้านถ้ากินอาหาร ได้แบบนี้นะ รับรองลดน้ำหนักแน่นอนเลยค่ะ อืมอืมขอเช่า ต่อไปอยู่บ้านกินกับแค่นี้ กินข้าวแค่นี้นะ ไข่ต้ม ไข่ต้มไม่กินแล้วไข่ขาวอ่ะ ดูดิ
ไม่มีไข่แดงก็ไข่แดง
เออ ไม่มี เขาไม่ เขาไม่ให้กินไข่แดงไง ต้องใส่โปรตีนสูง อืม อ่ะ นมหนึ่งกล่อง นมก็เป็นนมพร่องมันเนย ยู เอช ที ไม่ใช่นมหวาน เป็นนมจืดไง เออ อ่ะ กินก็จะได้มีแรง ที่ได้กลับบ้านไวๆเนาะ เนี่ยหมูก็ไม่ให้กินให้กินปลากินเห็ด แครอทสองชิ้น แล้วก็ซดน้ำซุปหลายๆจะได้มีแรง
เราก็มาใส่น้ำซุปไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าอันนี้ใส่ในน้ำซุป เออมันแล้วแต่คนชอบไงบางคนเขาไม่ใส่ไงบางคนเขาไม่กินขิงอะไรเงี้ยอ่า ร้อนไหมอุ่นไหม
ไม่อุ่นเอง
มันเป็นกระกระปุกที่เขา เก็บความอุ่นเก็บความร้อน กินหลายๆกินหลายๆ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่สมชายเด้อ มีคนนึงเขามาจาก อาหารโรงพยาบาลอร่อยไหม
อืมจืด
จืด แม่อร่อยคือเมียถ้าไม่กินอยู่บ้านนี้ต่อไปเมียที่ต้องทำจืดๆแบบนี้แหละจะได้กินข้าวน้อยๆทำอร่อยกินข้าวมากโพด อืมต้องทำจืดเด้งเค็มเด้งนี่เนาะ จะได้กินได้น้อยๆ เขาอยู่บ้านก็กินแค่ประมาณนี้นะหมอบอก อันนี้คือมากสุดแล้วนี่ประมาณสองสามทัพพีนะนี่ กินแบบไม่อร่อยแล้วมันถึงจะกินได้น้อยถ้ากินอร่อยเรา ละยากดิ
กินว่าถ้วยเลยเนาะ
แม่ เมดถ้วยเลยนี่เทาอิ่มไหม อิ่มไหมโอ้ไข่กับเมด
เอ็ม เอ็ม
โอ้ เขาท่าเอานมไหม ก็ให้นมกล่องนึงเอาไหม
ยังอ่ะ
ไม่เอา โอ้หายละที่นี่ อยู่บ้านกินแบบนี้เด้อที่ได้น้ำหนักลงได้ โอ้เมดถ้วยโคโลเลยข้าวต้มป๋าข้าวต้มเปียก อร่อยไหมวันนี้
ไม่ค่อยเลยนะ
ไม่ค่อยอร่อย <laughs> เออฝากเป็นกำลังใจให้พี่สมชายด้วยเด้อจ้า